สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ช่องน้องใหม่รถไฟไทยนะคะ ก็จะพามาดูการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้เราจะดูแค่ช่วงระยะทาง 4.2 กิโลเมตรนะคะ ช่วงยกระดับนะคะ ระยะทางก็จะอยู่ที่ 4.2 กิโลเมตรนะคะ เราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ เป็นจุดแรกนะคะ แล้วหลังจากนี้เราจะพาขึ้นไปดูเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงจุดสุดท้ายนะคะ ในทางยกระดับบนพื้นดินนะคะ นี่นะคะ 4.2 กิโลเมตรนะคะ เราจะพาไปดูค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะจะเป็นทางรถยนต์นะคะ ที่วิ่งใต้ทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ ห้ามรถสูงเกิน 2.6 เมตรนะคะ วิ่งลอดใต้สะพานนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้เปิดใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูจุดกลางแล้วก็จุดสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะพาดูแค่ระยะทาง 4.2 กิโลเมตรนะคะ จากจุดวางทางวิ่งที่ 1 ถึงจุดวางทางวิ่งสุดท้ายนะคะ นั่นแหละที่จะอยู่ในระยะทาง 4.2 กิโลเมตรนะคะ เราจะขึ้นไปดูกันค่ะ นี่คือจุดวางทางวิ่งจุดที่ 3 นะคะ ขึ้นมาเป็นจุดที่ 3 ก็คือจะอยู่โซนตรงกลางนะคะ ที่เห็นสีเหลืองๆนะคะ ก็กำลังขึ้นคานไว้เฉยๆนะคะ ก็ยังไม่ได้ขึ้นทางวิ่งนะคะ เราจะขึ้นไปดูกันเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงจุดวางทางวิ่งจุดสุดท้ายนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีการ วางแท่ง barrier นะคะกั้นทางระหว่างทาง รถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็เขตพื้นที่ทำงานนะคะ ก็จะแยกเป็นสัดส่วนนะคะก็จะมีแท่ง barrier มา กั้นทางไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะคะ ช่วงนี้เราก็ ขึ้นมายืนอยู่จุดหน้าสถานีรถไฟสูงเนินแล้วนะคะ นู่นนะคะจะเป็นจุดวางทางวิ่งจุดสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะคะ ช่วงนี้ก็เลยหน้าสถานีรถไฟสูงเนินมาแล้วนะคะก็ จะสังเกตเห็นนะคะว่า เสาตอม่อก็แทบจะเต็มทุกต้นแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่บางส่วนเท่านั้นนะที่ยังไม่ได้เต็มนะคะ วันนี้วันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2564 นะคะที่พามา ดูการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูง ที่อยู่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นช่วงหลังสงกรานต์นะคะ ช่วงนี้ก็ เสาตอม่อก็เต็มที่ทุกต้นแล้วนะคะ จุดเหลืองๆที่เห็นนะคะเป็นจุดวางทางวิ่งจุดสุดท้ายนะคะ นี่แหละค่ะในระยะทาง 4.2 กิโลเมตรจะมาถึงแค่จุดนี้นะคะ นี่เป็นจุดวางทางวิ่งจุดสุดท้ายนะคะสำหรับระยะทาง 4.2 กิโลเมตรก็จะมาสิ้นสุดที่ตรงนี้นะคะ พอออกจากตรงนี้นะคะ เราจะพากลับไปดูจุดแรกนะคะ จุดวางทางวิ่งจุดแรกนะคะ แต่ว่าอยู่อีกคนละมุมนะคะ นี่นะคะสำหรับตรงนี้จะเป็นมุมสูงนะคะ เรากลับมาที่จุดแรกกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็พามาดูในระยะทางที่ 4.2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้องใหม่รถไฟไทยด้วยนะคะ มีการคืบหน้ายังไงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ